มาอีกหนึ่งแบรนด์ครับสำหรับ Lifetime Warranty Deepal จัดให้สำหรับ S05 ตัว Plus และตัว Max นะครับแค่ 2 รุ่นนี้เท่านั้น และจำกัดเฉพาะการซื้อในงาน Motor Expo ซึ่งแคมเปญนี้ปล่อยมาเมื่อช่วงประมาณกลางกลางงานนะครับ เท่ากับวันนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 3 วันสำหรับการซื้อเพื่อให้ได้แคมเปญนี้ รับประกันอะไรอย่างไรบ้าง 3 ส่วนครับ ตัวแบตเตอรี่ ตัวชุดมอเตอร์ในการขับเคลื่อน ตัวชุดควบคุมนะครับ 3 อย่างเงื่อนไขสำคัญเลย ในการรักษาสิทธิ์การรับประกันตัวนี้ก็คือ 1 คุณต้องเข้ารับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้เข้าชมงานทุกท่านเข้าสู่บูธของช้าง
การรับบริการ ตามศูนย์พลาดไม่ได้นะครับพลาด
ภายในงาน
คือระยะเนี่ย
Thailand International Motor Expo 2025 และดิฉันจะนำทุกท่านมาสัมผัสกับยนตกรรมไฟฟ้าที่หลาก
ขาดเหลือได้ประมาณ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ห้ามใช้เกิน 50,000 กิโลเมตรต่อปี
ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
นะครับและ ส่งต่อเปลี่ยนมือได้เฉพาะคู่สมรสเท่านั้น
วันนี้ เราจะนำทุกท่านมาพบกับ
ลูกไม่ได้ พ่อแม่ไม่ได้นะคนในครอบครัวไม่ได้นะครับ
Avatr 07
ก็เงื่อนไขก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวการรับประกัน
Avatr 07 Smart Elegant Effortless Luxury
ตลอดอายุการใช้งานของ
รถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Avatr
S05 ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ
ที่ได้รับการออกแบบด้วยหลัก First Class
แบรนด์อื่นๆนะใกล้เคียงกับตัวของ BYD
First Class Euro Jewelry Design
แต่ที่สำคัญต้องซื้อเฉพาะภายในงานนี้เท่านั้นรีบๆมา
ออกแบบโดยทีมดีไซน์ชั้นนำระดับโลกจากเยอรมนี การันตีรางวัลโดย